สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จนี่นะครับหลักๆก็จะมีวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกตชัยโย นะครับส่วนพิมพ์เนี้ยนะครับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานคู่อย่างเงี้ยก็คงต้องตีลงทางโซนบางขุนพรหม นะครับในการสร้างพระสมเด็จเนี่ยก็มีการสร้างหลายยุคหลายสมัยเหมือนกัน นะครับ ก็ ถ้าเป็นในยุคต้นๆก็สมเด็จพระจารย์โตท่านก็ปลุกเสก นะครับถ้าเป็นที่มาสร้างกันใหม่ก็ใช้ผงเก่านะครับเอามาทำใหม่ก็เหมือนกับว่ามีผงเก่าของ ที่สมเด็จพระจารย์โตท่านปลุกเสกไว้นะครับเอามาทำใหม่ด้วยนะครับก็โอเคนะนะครับก็โอเคนะ ราคานิยมก็แพงนะครับไม่ได้ถูกนะฮะ ค่านิยมก็แพง นะครับสำหรับองค์นี้นี่เป็นพิมพ์เอ่อถ้าที่ผมดูข้างล่างเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่ นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่ครับ ส่วนเนื้อผ้าก็สวยดี นะครับส่วนเนื้อผ้าก็สวยดีนะฮะ นะครับพระสมเด็จพระขุนพรหมเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นพระกูเก่าพระกูใหม่ นะครับพระกูเก่าก็ขึ้นจากกูก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีการเปิดกูจะเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย ก็เป็นพระกูใหม่ไป นะครับในการลักลอบขุดพระเนี่ยนะครับมีมานานละสำหรับพระสมเด็จพระขุนพรหมนะครับ แล้วก็มีหลายวิธีนะครับแล้วก็มีหลายวิธี นะครับมันจะเป็นวิธีตกเบ็ดหรือว่าเป็นวิธีการขูดเข้าไปเลยก็มี นะครับฉะนั้นนะฮะผมถือว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย นะครับเขาเขาจะ เอ่อ มีหลุดออกไปหลายที่ นะครับบางทีพระที่ยังอยู่ในกลุ่มไม่นานก็คาบกูอะไรก็อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับแต่พระที่ เอ่อ อยู่ในกุแล้วนานๆแล้วก็ยิ่งตอนนั้นมันจะมีช่วงที่ กรุงเทพน้ำท่วมใหญ่ด้วยนะครับก็จะมีพวกคราบขี้กุอะไรก็ฝังแน่นอะไรก็ อีกโซนหนึ่งนะครับฉะนั้นในการดูพระสมเด็จพระขุนพรหมเนี่ยผมว่ามีการดูเหมือนกับหลายยุคเหมือนกันนะ นะครับแต่ก็ เรื่องสมเด็จก็ดูให้มันดูให้เนื้อหาโดยรวมดูมันดูสนุกอะครับ นะครับเพราะว่าผมสมเด็จก็จะประกอบ ไปด้วยพิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติความเก่าพิมพ์พระก็เป็นการแยกพระ นะครับว่าพระองค์นี้จะตีที่ไหนอะไรยังไงเนื้อพระก็ดูพวกมวลสารแล้วก็อาศัยธรรมชาติความเก่าว่าพระองค์นี้เก่าจริงไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคผมก็เอามาเล่าให้ฟังหลายคลิปละสำหรับพระสมเด็จนะครับคลิปนี้ก็ได้เป็นสมเด็จพระขุนพรหม นะครับ พิมพ์ เอ่อพิมพ์ฐานคู่ นะครับสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ก็ สวยดีนะครับเอาไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ